เข้ามั่วตามใจไม่มีระบบ จุดจบก็ไม่สวย ระบบเทรดที่ไม่ดีทำให้นักลงทุนจำนวนมากที่ไม่ได้ทดสอบระบบมามากพอ พวกเขาเลือกที่จะเชื่อตามคำโฆษณา เขาอาจทดลองใช้ indicator เหล่านั้นเพียงไม่กี่ครั้ง เมื่อเห็นว่ามันดีก็เกิดความเชื่อมั่น จึงตัดสินใจเพิ่มเงินลงทุน สุดท้ายภายหลังพวกเขาต้องเสียใจ เพราะว่าในระยะยาวระบบเทรดนั้นกลับทำให้พวกเขาขาดทุน การเทรด Forex ให้อยู่รอด และประสบความสำเร็จได้ในระยะยาวนั้นจำเป็นต้องมีกลยุทธ์และการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ การตรวจสอบระบบเทรดของตัวเองนั้น จึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คุณควรนำระบบเทรดของคุณไปทดสอบด้วยสถิติย้อนหลังอย่างน้อย สาม ปี เพื่อที่จะประเมินประสิทธิภาพของระบบเทรดของคุณเอง สาม ปีที่ผ่านมาระบบเทรดของคุณมีความเสถียรภาพมากพอที่จะอยู่รอดในตลาดได้หรือไม่ ระบบเทรดของคุณมีอัตราส่วนระหว่าง Profit และ Drawdown อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วหรือยัง ประเมินประสิทธิภาพระบบเทรดของคุณในปัจจุบัน แล้วลองนำสถิติระบบเทรดของคุณ สามถึงหก เดือนล่าสุดมาวัดเพื่อประเมินวัดผลว่าระบบเทรดของคุณยังสามารถทำงานได้ดีกับสภาพตลาดในปัจจุบันได้หรือไม่ เพราะตลาด Forex นั้นมีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา กลยุทธ์แบบเดิมอาจทำงานได้ไม่ดีบนสภาพตลาดที่เปลี่ยนไป การประเมินวัดผลเพื่อวางแผนพัฒนาปรับปรุงระบบเทรดอยู่เสมอนั้น จึงเป็นอีกเรื่องที่สำคัญ ติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ที่ ที บี เอ็ม เอ็ม The Best Money Movement ทุกช่องทางนะครับ